เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอังคารที่ 16 มีนาคม พุทธศักราช 2564 สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน หมดเงินส่วนใหญ่ไปกับการเดินทาง เรื่องของการงาน ดวงชะตาของคุณอยู่ในเกณฑ์ดี จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในไม่ช้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักดี เพราะต่างคนต่างเป็นทั้งเพื่อนและเป็นที่พึ่งพาทางใจให้กันและกัน ส่วนคนโสด ใครโสดเตรียมตัวไว้ ช่วงนี้ดวงความรักของคุณโดดเด่นมากสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณดี มีเกณฑ์มีรายได้เข้ามามากมาย เรื่องของการงานมีเกณฑ์ที่จะเกิดสิ่งใหม่ๆ เรื่องใหม่ๆ งานใหม่ หรือต้องดีลงานกับคนใหม่ๆ ในช่วงนี้ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ แม้ว่าจะเถียงกันบ้าง แต่ลึกๆก็ยังรักกันอยู่ ส่วนคนโสดมีโอกาสพบรักแบบพรหมลิขิตจัดให้สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณดี คิดเงินก็ได้เงิน คิดทองก็ได้ทอง เรื่องของการงาน การเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาเยือน แต่ไม่ต้องกังวลไป เพราะการเปลี่ยนแปลงจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักลึกซึ้ง แต่มักจะไม่แสดงออกมาผ่านคำพูด ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักแบบเนียนๆ ที่จะเริ่มต้นจากเพื่อนกลายเป็นคนรักในอนาคตสำหรับคนที่เกิดวันพุธ เรื่องของการเงิน ช่วงนี้การเงินของคุณค่อนข้างมีเสถียรภาพดี ไม่มีปัญหาอะไร เรื่องของการงานมีเกณฑ์ปวดหัว เพราะมีเรื่องงานวุ่นวายมาก ยิ่งทำงานร่วมกับคนหมู่มากก็ยิ่งวุ่นวายหนัก ช่วงนี้คุณควรต้องอดทนไว้สักหน่อย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ อุปสรรคปัญหาต่างๆทำให้ความรักของคุณแข็งแกร่งมากขึ้น ส่วนคนโสด คนดีๆจะวนเข้ามาหาคุณในไม่ช้าสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงิน การเงินค่อนข้างคล่องตัวดี แต่ยังหวังลาภจากทางอื่นไม่ค่อยได้ เรื่องของการงานมีความเจริญก้าวหน้าอย่างมากและต่อเนื่อง แม้ว่าจะเป็นการเหนื่อยหน่อย แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็ดีเยี่ยม เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ความสัมพันธ์รักไม่โรแมนติกเหมือนแต่ก่อน แต่ก็มั่นคงดีไม่มีปัญหาอะไร ส่วนคนโสด ความสัมพันธ์รักครั้งใหม่จะพัฒนาจากมิตรภาพแบบเพื่อนไปสู่คนรักสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงิน มีเกณฑ์มีรายได้จากช่องทางใหม่ๆนิดหน่อย พอกระชุ่มกระชวยหัวใจ เรื่องของการงานเจอเรื่องจุกจิกกวนใจ แต่จะทำอะไรก็ไม่ได้ อย่างมากก็แค่ให้คุณรำคาญใจก็เท่านั้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ เหมือนจะดีแต่บางทีก็มีปัญหา เพราะความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน ส่วนคนโสดมีหลายเรื่องให้คุณต้องคิด จนไม่มีกระจิตกระใจจะคิดเรื่องของความรักเลยสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงิน ตอนนี้ไม่ค่อยมีปัญหา เพราะมีรายได้เข้ามาอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงานช่วงนี้ดวงชะตาของคุณค่อนข้างวุ่นวายพอสมควร แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรที่ทำให้คุณหวั่นไหว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ ต่างคนต่างทำงานเพื่อสร้างครอบครัวที่มั่นคง จนบางจังหวะก็รู้สึกเหมือนว่าอยู่ตัวคนเดียว ส่วนคนโสดมีเกณฑ์พบรักที่มีความแตกต่างจากคุณมากๆ ดวงวันนี้ ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ